โรคมะเร็งปอด โรคมะเร็งปอด เกิดจากการแบ่งตัวที่ผิดปกติของเซลล์ภายในปอดอย่างรวดเร็ว จนไม่สามารถควบคุมได้ ทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และพัฒนาเป็นก้อนเนื้อร้ายในที่สุด โดยทั่วไป มะเร็งปอดจะเริ่มจากเป็นจุดเล็กๆที่ปอด ทำให้ไม่แสดงอาการในระยะแรก กว่าที่ผู้ป่วยจะมีอาการ มักอยู่ในระยะที่รุนแรง หรือระยะลุกลามแล้ว ชนิดของโรคมะเร็งปอด มะเร็งปอดชนิดขนาดเซลล์เล็ก เป็นมะเร็งปอดชนิดที่สามารถเติบโตได้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว กว่ามะเร็งปอดชนิดขนาดเซลล์ไม่เล็ก มะเร็งปอดชนิดขนาดเซลล์เล็ก มักพบได้ในผู้ป่วยที่มีประวัติการสูบบุหรี่ รักษาด้วยการให้ยาเคมีบำบัด และการฉายแสง มะเร็งปอดชนิดขนาดเซลล์ไม่เล็ก เป็นมะเร็งปอดชนิดที่พบบ่อยที่สุดโดยทั่วไป มะเร็งปอดชนิดขนาดเซลล์ไม่เล็ก เป็นมะเร็งที่เติบโตและแพร่กระจายได้ช้ากว่ามะเร็งปอดชนิดขนาดเซลล์เล็ก สามารถรักษาให้หายขาดได้ ถ้าได้รับการวินิจฉัยตั้งแต่ระยะแรก ระยะในการเกิดมะเร็ง โรคมะเร็งปอดสามารถแบ่งได้สี่ระยะ ระยะที่หนึ่ง เกิดก้อนเนื้อมะเร็งขนาดเล็กขึ้น ระยะที่สอง ก้อนเนื้อมะเร็งขยายโตขึ้น อาจลุกลามเข้าไปยังต่อมน้ำเหลืองบริเวณขั้วปอด ระยะที่สาม ก้อนมะเร็งขยายโตขึ้นอีก อาจลุกลามเข้าไปยังเนื้อเยื่อใกล้เคียง ยังต่อมน้ำเหลืองบริเวณช่องอก จนถึงต่อมน้ำเหลืองบริเวณไหปลาร้า ระยะที่สี่ ก้อนเนื้อมะเร็งได้ทำการแพร่กระจายจนเกิดน้ำพองเยื่อหุ้มปอด จนถึงการแพร่กระจายเข้าสู่กระแสโลหิต การตรวจเบื้องต้นและการวินิจฉัย การตัดชิ้นเนื้อเพื่อวิเคราะห์ การตรวจวินิจฉัยด้านรังสี ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปอด บุหรี่ การได้รับสารพิษ มลภาวะในสิ่งแวดล้อม อายุมากขึ้น พันธุกรรม สัญญาณเสี่ยงมะเร็งปอด ไอเรื้อรัง ไอมีเสมหะปนเลือด หายใจสั่น มีเสียงหวัด เสียงแหบ เสียงเปลี่ยน เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย หายใจลำบาก หอบเหนื่อย เจ็บหน้าอก ปอดติดเชื้อบ่อย น้ำหนักลดไม่ทราบสาเหตุ วิธีการรักษา การผ่าตัดใช้ในการรักษามะเร็งปอดชนิดไม่ใช่เซลล์ในระยะที่หนึ่ง สอง และ สาม เอ การฉายรังสีใช้ไม่ได้ผลกับระยะมะเร็งที่แพร่กระจายไปอวัยวะส่วนต่างๆแล้ว การให้ยาเคมีบำบัดเป็นรูปแบบฉีดเข้าเส้นเลือด การรักษาแบบเฉพาะเจาะจงใช้ยาที่ออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงต่อเซลล์มะเร็ง การรักษาด้วยการผสมผสานจะใช้มากกว่าหนึ่งวิธีขึ้นไป การรักษาแบบภูมิคุ้มกันบำบัด ใช้ภูมิต้านทานในร่างกายจากตัวเอง หรือคนอื่นมารักษาโรค การลดความเสี่ยง ดูแลโภชนาการ รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ นอนหลับ หกถึงแปด ชั่วโมง ดื่มน้ำให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงชุมชนแออัด ออกกำลังกาย หยุดสูบบุหรี่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะคุณหมอ ขอบคุณนะคะ